เฮ้ยกฎหมายมีไว้ทำอะไรอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกับรายการโลกคนเมืองวันนี้ไปไหมคะคุณโอ๊ต
ไม่ไปแก๊สหมด
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ไกล
ไกลแล้วไงอีกอยากไปอ่ะ
แล้วก็เป็นข้ออ้างของแท็กซี่ที่มักจะอ้างอยู่แล้วก็เป็นปัญหาตามมาคือเป็นปัญหาที่นานมากแล้วก็แก้ไม่ตกกันสักทีแล้วก็เป็นปัญหาของคนเมืองด้วย
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะซึ่งจริงๆแล้วก็มีกฎหมายออกมาแล้วนะต้องหลายปีผ่านมาแล้วค่ะบอกว่าสำหรับแท็กซี่ที่ไม่รับผู้โดยสารนะคะก็จะโดนปรับจับปรับทันทีโดยที่ไม่มีการตักเตือนมูลค่าเงิน
ครับ ครับ
1,000 บาท
ใช่แล้ว
แต่ว่าอย่างคลิปที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็บริเวณหน้าห้างมาบุญครองเองก็ยังไม่รับ
โดยเฉพาะ พื้นที่สำคัญใจกลางเมืองคุณสริตาบอกว่าต้องปลอมตัวเป็นฝรั่งใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ ใช่ใช่แล้วค่ะ
ผมสีทองดูซิว่าจะรับหรือเปล่า
ใช่แล้วเพราะว่าบริเวณใจกลางเมืองอย่างสยามพารากอนใช่ไหมคะสยามสแควร์หรือว่าเซ็นทรัลเวิลด์ก็แล้วแต่คือแท็กซี่อ่ะจะเลือกเฉพาะผู้โดยสารที่เป็นชาวต่างชาติต่อไปนะเฟรมคงต้องไปซื้อวิกสีทองแล้วแบบ
ครับ
excuse me <laughs> อยากจะไป
เชิญชวนคุณผู้ชมพูดคุยหน้าจอกันก่อนดีกว่าก่อนที่เราจะบอกว่าวันนี้ทำไมเราถึงหยิบเรื่องของแท็กซี่มาพูดคุยกันแล้วก็เป็นที่ฮือฮาตอนนี้เพราะว่าในกระแสสังคมของโลกออนไลน์ครับเขาชื่นชมตำรวจนายหนึ่งครับที่ไปเรียกไปปรับนะครับแท็กซี่ที่อยู่หน้ามาบุญครองเพราะว่าไม่รับผู้โดยสารนั่นเองแล้วไม่ได้ปรับคนเดียวปรับ3รายรวดนะครับวันนี้เลยเชิญชวนคุณผู้ชมครับพูดคุยผ่านหน้าจอกับเรานะครับคุณมีวิธีเสนอแนะกันมานะครับว่าทำอย่างไรเมื่อแท็กซี่ไม่รับผู้โดยสารหรือว่าปฏิเสธผู้โดยสารนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ ทำอย่างไรดีล่ะ
เมื่อสักครู่ได้ยินปิดประตูดังปั้ง
ใช่
อันนี้
<laughs> แล้วก็แบบมีคนพูดนะกฎหมายมีไว้ทำอะไรแต่ว่าก็ขับไปเพราะฉะนั้นแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เกิดขึ้นอย่างไรโบกกี่คันแล้วถึงไม่รับผู้โดยสารแล้วตำรวจท่านนี้ไปอยู่ตรงนั้นแล้วจับปรับได้อย่างไรวันนี้
ครับ ไปคุยกับคนที่เมื่อวานนี้จับปรับกันเลยดีกว่านะครับพูดคุยกับร้อยตำรวจตรีมีวิชัยเมืองกลางครับรองสารวัตรจราจรงานสายตรวจใต้กองกำกับการ1กองบังคับการตำรวจจราจรครับตอนนี้อยู่ในสายจะมาสนทนากับเราแล้วนะครับสวัสดีครับหมวดครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหมวดครับ
สวัสดีค่ะ ฮัลโหลอ๋อสัญญาณอาจจะมีปัญหาสักเล็กน้อย
ครับ เดี๋ยวรอต่
สวัสดี อ่าฮะ
อสายใหม่นะครับเพราะว่าตอนนี้ตำรวจที่ว่านี้ตอนนี้โหได้รับการชื่นชมอย่างมากในโลกโซเชียลคนแชร์กันกระหน่ำเลยบอกว่าเป็นตำรวจที่กล้า
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ ใช่
แล้วก็มีคนมาแสดงความเห็นบอกว่าเอาเงิน 10,000 บาทมอบให้เลยไหมปรับไปเมื่อวานนี้3คน
ควร ใช่แล้วค่ะดีกว่าที่แบบว่าที่เขาเพิ่งออกมาว่าตำรวจไม่รับสินบนได้10,000
ครับ
บาท
ให้ถ่ายคลิปนะ
ตำรวจแบบนี้น่าจะได้มากกว่าหรือเปล่า
ครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ค่ะ
คือ
เกิดที่บริเวณมาบุญครอง
คนที่เขาไปเดินห้างและไปช้อปปิ้งกันตอนกลับก็จะใช้บริการรถแท็กซี่แต่ปรากฏว่า
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ไม่รับไงเรียกเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่ยอมรับสักทีตอนนี้นะครับท่านมาแล้วนะครับหมวดร้อยตำรวจตรีมีวิชัยเมืองกลางนะครับสวัสดีครับหมวดครับ
ไม่รับ ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับผม
ครับ ช่วยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยครับเมื่อวานนี้ทำไมถึงไปจับปรับแท็กซี่ให้ผู้โดยสารครับผู้โดยสารมาร้องขอหรือว่ายังไงครับ
อ๋อพอดีครับเขามี มีทั้งคนไทยและต่างชาติใช่ไหมฮะจะ
ค่ะ
ครับ
มาช้อปปิ้งแถวมาบุญครองนะครับ
ค่ะ
พอดีเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต่างคนก็ต่างไม่รู้จะออกไปทางไหนก็พยายามเรียกแท็กซี่นะครับ
ค่ะ
เรียกแท็กซี่ บางคันเขาก็ดีนะฮะบางคันก็อย่างว่าแหละครับมันมีทั้งแท็กซี่ที่มา
ครับ
บริการเนี่ยให้บริการเขาเนี่ยหมายความว่า บางทีเขาก็มองแล้วถ้าเป็นคนไทยปุ๊บหรือต่างชาติอย่างเงี้ย
ค่ะ
ฮะ
เขามาในรูปแบบหลายๆอย่างนะฮะ
ค่ะ
ฮะ
บางทีเขาก็ไม่รับ บางทีจะไปถ้าไกลมากเขาก็ไม่รับอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นต่างชาติบางทีก็
ครับ
เขาจะรับอย่างเงี้ยนะฮะ มันก็เลยอย่างว่า
อืม
ค่ะแล้วจากการที่สังเกตเมื่อวานนี้ค่ะเห็นว่ามีไม่รับผู้โดยสารประมาณ
ครับ
ครับเรียกประมาณสักสองคันฮะเรียก
กี่คันนะคะถึงได้ไปจับปรับ ค่ะ
ฮะ
แล้วเรียกอีกผมก็เลยมองสังเกตการณ์แล้วเอ๊ะทำไมไม่รับ
ค่ะ
ครับ
ผมก็เลยเข้าไปดูว่า น้องจะไปทางไหนนะครับแต่สมมตินะฮะว่าจะไปทางไหนเอ้ยทำไมไม่รับเขาล่ะ
ค่ะ
อืม
ถ้าไม่รับเดี๋ยว ผมก็คือมีหน้าที่อำนาจหน้าที่ที่จะ จับกุมคุณได้นะในข้อหา
ค่ะ
ครับ
ปฏิเสธผู้โดยสารอย่างนี้นะฮะ
แล้วเป็นยังไงครับเขายอมให้ปรับไหมฮะ
ค่ะ
เขาก็ ถ้าเขาไม่ไปนะฮะเพราะว่าไปจะไปหรือไม่ไปผมก็ถามว่าจะรับหรือไม่รับ
ค่ะ
ครับ
เขาบอกว่าพอดีเขาก็มาปุ๊บผมก็เขาบอกว่ารับครับคันที่สามนะฮะที่ว่าตามเน็ตนะฮะตามที่ข่าวตรงไปนะฮะ
อืม ครับ
ค่ะ
เขาก็บอกรับรับปุ๊บผมก็เลยแนะนำผู้โดยสารว่าถ้าเกิดว่ายังไงฮะ
ครับ อืม
การร้องเรียนผู้โดยสารเนี่ยการร้องเรียนแท็กซี่นะไปที่1584ถ้าคุณขึ้นแท็กซี่ปุ๊บนะฮะโปรดสังเกตว่าเขาจะมี
ค่ะ
number แท็กซี่ที่
ครับ
ประตูใช่ไหมฮะประตู
ค่ะ
ฮะ
จะมีป้ายทะเบียนนะ
ครับหมวดครับ
แนะนำว่าครับ
ฮะ หมวดครับ
ครับว่าครับผม
ในพื้นที่สยามสแควร์หรือว่ามาบุญครองเนี่ยก็มีพื้นที่ปัญหาประจำที่เขาไม่รับผู้โดยสารครับมองดูแล้วนี่ถ้าตำรวจในพื้นที่ช่วยกันจริงจังแบบนี้น่าจะทำให้แท็กซี่นี่ปฏิเสธผู้โดยสารน้อยลงไหมครับ
อาจจะเป็นมีส่วนครับมีส่วนแล้วก็ให้ปรับขั้น อัตราขั้นปรับสูงสุดก็คือ 1,000 บาทไม่เกิน 1,000 บาท
ครับ
ค่ะ
ถ้าใครโดนจับอย่างนี้ผมคิดว่าเขาคงจะ ไม่อยากที่จะปฏิเสธผู้โดยสารนะครับ
ครับแสดงว่าปัญหาณตอนนี้คืออยู่ที่ ไม่ได้บังคับกฎหมายอย่างจริงจังหรือเปล่าครับหรือว่าเรา ไม่ได้ดำเนินการกันอย่างจริงจัง
ก็มีส่วนครับมีส่วนครับผม
ครับ
ค่ะ
มีส่วนมากเลยครับว่าถือว่าพวกอีกอย่างหนึ่งฮะตำรวจที่ว่าไปปฏิบัติการนี่คือมันน้อยนะฮะตอนนี้
ครับ
ค่ะ
ทุกวันนี้คือ โดยส่วนมากแล้วว่า เวลาประมาณขนาดนี้ตำรวจเขาจะอาจจะมัน ลดกำลังลงนะฮะ
ค่ะ
ครับ
แต่พอดี ผมว่าในขณะนั้นที่ผมเจอเหตุการณ์ซึ่งหน้านะฮะผมก็เลย <laughs> ก็อย่างว่านะครับเป็นเหตุการณ์
ค่ะ
ครับและ
ซึ่งหน้าเราก็จะ
ครับ
สามารถที่จะปฏิบัติการได้ทันทีนะตอนนั้นช่วงนั้นนะครับผม
แล้ว หมวดรู้สึกอย่างไรบ้างครับเพราะว่าตอนนี้ในโลกออนไลน์กระแสโซเชียลมีเดียชื่นชมอย่างมากได้รับทราบถึงเรื่องของกระแสการชื่นชมหรือว่าได้เข้าไปดูในโซเชียลมีเดียบ้างหรือเปล่าครับว่าเขาพูดถึงหมวดกันว่ายังไงบ้าง
อ๋อทีแรก ก็ไม่คิดอะไรครับทีแรกก็คือ
ค่ะ
ครับ
ทำตามกันหน้าที่กันนะฮะแต่พอตอนหลังว่ามีพรรคมีพวกนะฮะบอกว่าเอ้ยทำไมเป็นคุณหรือเปล่าหรือยังไงเงี้ยผมไม่ได้ดูไลน์เลยฮะ
ค่ะ
พอดีไลน์เขาส่งมาให้ก็บอกว่า
ครับ
ก็ทำมาตลอดนะอย่างเงี้ยก็ปฏิบัติหน้าที่มาตลอดนะไม่ได้คิดอะไรหรอกครับผม
ครับ
โอ
แต่พอดีว่าช่วงจังหวะนั้นคือจังหวะอะไรอะไรไม่รู้ครับ <laughs> พอดีว่าคนที่ว่าเขาเป็นอะไรนะที่ว่า02นะฮะที่ว่าก็เป็นนักข่าวเขาก็เลยบอกเอามาเจอ
ค่ะ
ครับ
จังหวะของผมพอดีผมก็ไม่ทราบนะฮะพอดีก็
ค่ะ
ไม่ได้ภูมิใจมากเวลาครับเพราะไปทำตามหน้าที่มัน
ครับ
ค่ะ
เป็นหน้าที่ที่ต้องทำนะครับผม
ครับ เอาละครับขอบพระคุณมาก
ค่ะ
แต่ว่ากระแส
เลยนะครับ
แต่กระแสมันมาอย่างนี้ผมก็เลยเอาก็ไหนๆก็ไหนๆก็เลย
ค่ะ
<laughs> ไม่คิดอะไรนะครับ
ค่
ครับ
ก็เป็
ะ
ขอบพระคุณมากเลยนะครับแล้วก็ขอให้ปฏิบัติหน้าที่แบบนี้ตลอดไปนะ
นครับผม
ส่งกำลัง
ครับขอบพระคุณมากครับ
ครับ
ใจให้
แล้ว
ผมครับ
ค่ะ
ก็ชื่นชมอีกหนึ่งคนครับ
ผมครับผม ครับผมครับผม
ค่ะขอบคุณค่
ขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ะ
ร้อยตำรวจตรีมีวิชัยเมืองกลางนะครับเป็นตำรวจจราจรครับที่ปฏิบัติหน้าที่ซื่อตรงครับเขาบอกว่าปัญหามันไม่ได้อยู่ที่การจะเพิ่มโทษแต่ว่าปัญหามันอยู่ที่ว่าการจะบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังหรือเปล่าถ้าทำจริงๆมันก็ทำได้
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ทำได้ค่ะแล้วก็อยู่ที่ระเบียบวินัยของคนขับแท็กซี่ด้วยนะที่ก็มีชาวสังคมออนไลน์ค่ะก็วิจารณ์บอกว่าอ้าวจะขอขึ้นค่าแท็กซี่แต่ว่าช่วยพัฒนาคุณภาพของตัวเองให้ดีก่อนได้ไหม
ครับ ฮะ ครับเพราะว่าฉะนั้นในช่วงหน้าเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูกระแสในโลกออนไลน์เขาพูดถึงเรื่องนี้กันว่าอย่างไรบ้างรวมถึงโทษของคนที่แท็กซี่ที่ไม่รับผู้โดยสารเรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งว่าจะมีวิธีการในการทำอย่างไรครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรากำลังพูดคุยกันอยู่ถึงตำรวจน้ำดีนะครับที่จับปรับแท็กซี่3รายรวดนะครับตรงบริเวณของหน้าห้างมาบุญครองนั่นเองนะครับเพราะว่าพื้นที่นี้ใครๆก็ทราบดีว่าเป็นพื้นที่ที่แท็กซี่มักจะปฏิเสธผู้โดยสารครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ แล้วก็จราจรค่อนข้างที่จะแออัดด้วยค่ะเพราะว่าหลังจากที่เรามีการตรวจสอบมานะคะเขาบอกว่ามีการร้องเรียนผู้คุ้มครองค่ะโดยสารสาธารณะสายด่วนที่ร้องเรียนมาผ่านสายด่วน1584ค่ะก็ร้องเรียนกันมาเป็นจำนวนมากเลยโดยกฎข้อที่1หรือว่าการร้องเรียนข้อแรกเลยคืออะไรรู้ไหมคะ
ครับ ครับ ต้องไม่รับผู้โดยสารแน่นอนครับ
ใช่นี่เลยค่ะนี่คือข้อแรกที่ร้องเรียนเข้ามากว่า 30,000 กว่ารายเลยค่ะคุณโอ๊ต
เราลงมาหลับเป็นอะไรครับ
ลองลงมานะคะก็เป็นการแสดงกิริยาไม่สุภาพต่อลงมาด้วยการขับรถประมาทหวาดเสียวแล้วก็อื่นๆนั่นเองค่ะ
โอ้ นี่เลยครับเพราะฉะนั้นมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งวิธีที่จะแก้เผ็ดนอกเหนือจากที่มีการแชร์กันในโซเชียลมีเดียว่าให้ไปแกล้งเขาบอกว่าเฮ้ยมีคนนั่งอยู่หรอในช่วงกลางคืนจะได้ทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยหลอนกลั
ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
วผีอะไรอย่างนี้หรือบางคนบอกว่าไปปิดประตู
ปิดเบาๆพอ
เขาเบาๆให้เขาลงมาปิดเองอันนี้ไม่ดีแต่ว่า
ค่ะใช่อย่าไปใส่อารมณ์ปิดแรง
เราทำแบบนี้ดีกว่าเรามาดูมาตรการของแท็กซี่ที่เขาจะ
ค่ะ
ถูกบังคับถ้าเขาไม่ปฏิบัติตามหรือว่าไม่รับผู้โดยสารนั่นเองเอามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งมีโทษปรับไม่เกิน
ค่ะ
1,000 บาทนะครับแล้วก็ตัดคะแนน
ค่ะ
20 คะแนนครับแล้วก็จะถูกยึดใบอนุญาตขับขี่ 15 วันด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะโดยการปรับนี้นะคะไม่มีการตักเตือนเลยเจอปุ๊บทันที
สามารถ ครับ
1,000 บาท
ใช่ครับไปดูครับว่าเราสามารถที่จะแจ้งไปที่ไหนบ้างช่องทางที่จะดำเนินการนะครับสำหรับเมื่อเจอแท็กซี่ไม่รับก็ที่เราจะร้องเรียนได้คือ
ค่ะ
1584 ครับกรมการขนส่งทางบกครับที่นี่เขาก็จะรับเรื่องไว้แล้วก็จะมี
ค่ะ
SMS มาบอกเราว่าเขาดำเนินการไปถึงไหนแล้ว
ใช่แล้วค่ะส่วนอีกหนึ่งเบอร์นะคะโทรมาที่1197ค่ะกองบังคับการตำรวจจราจรนั่นเองค่ะ
ครับ และสุดท้ายครับแจ้งตำรวจจราจรอย่างเมื่อสักครู่นี่แหละนะครับที่ร้อยตำรวจตรีมีวิชัยที่ยืนอยู่สยามเนี่ยนะครับอันนี้สามารถที่จะไปแจ้งได้ทันทีนี่คือเจอในแบบซึ่งหน้าไง
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วเพราะว่าบริเวณที่เราโบกอยู่ก็จะต้องมีตำรวจจราจรอยู่เป็นปกติอยู่แล้วถ้าเราหันไปอ้าวคุณตำรวจคะช่วยหน่อยไม่ไปเลยสัก
ครับ
2-3 คันนี้ก็เรียกคุณตำรวจด้านข้างๆมาช่วยได้ค่ะ
นี่เลยนะครับมาดูในโลกออนไลน์ครับ
ค่ะ
ในแฟนเพจของศูนย์ควบคุมและสั่งการการจราจรบก.02 นั่นเองนะครับนี่ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของบก.02
ค่ะ
เลยนะครับเขาปักหมุดไว้เลยดูนะครับคุณสลิตาคุณผู้ชมครับเขาก็ปักหมุดไว้แล้วก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นครับ
ค่ะ ค่ะมาดูความคิดเห็น
เราจะไปดูความคิดเห็นเหล่านั้นกันว่าความคิดเห็นที่ผู้คนในโลกออนไลน์มาแสดงความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างนะครับ
ค่ะ
เราจะไปดูความคิดเห็นกันเลยนะครับคุณสลิตาครับ
ก็มีคนชื่นชมมากมายเลยจากที่อ่านแบบรวมๆมานะคะก็นี่เลย
ครับ
จริงๆแล้วปรับแค่1,000เดียวน้อยไปค่ะทำซ้ำยกเลิกหรือว่ายกเลิกใบขับขี่ไปเลยได้ไหมหรือว่าขอให้ปรับเป็นหมื่นๆไปเลยทีเดียวโอ้โห
นี่ เมื่อ 37 นาทีที่แล้วนะครับขอให้ทำดีต่อไปอย่างที่คุณสริตาบอกนะครับแล้วก็ไปดูความคิดเห็นอื่นๆนะครับหลายคนสะท้อนมุมมองคุณผู้ชมดูนะครับว่ากดไลค์นี่เยอะมากนะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะนี่มีการแชร์กว่า200กว่าครั้งเลยทีเดียวค่ะ
4 ฮะ แล้วก็มีการมาเปิดเผยถึงสถานที่ด้วยที่ไหนไม่รับบ้างสีลมเซ็นทรัลเวิลด์หน้าจตุจักรหมอชิดนี่เขาบอกว่าเจอบ่อยนะครับบางจุดไม่รับคนไทยเลยก็มีนะครับบอกว่าถ้าจะโลกสวยมองความจริงด้วยนะครับไม่ใช่มาขับรถส่วนตัวแล้วก็มาพูดไม่เห็นใจแท็กซี่แถวประตูน้ำแถวสนามศุภชลาศัยทุกวันนี้นะครับก็บอกว่าต้องก้มกราบเลยถึงจะไปส่งกันนะครับอันนี้ก็
ค่ะ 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 อือฮึ ไปเถอะนะรีบร้อนจริงๆค่ะช่วยหน่อยได้ไหมนี่เลยแล้วก็มีการพาวนพาอ้อมอีกนะไม่ใช่แค่ไม่รับผู้โดยสาร
ฮะ นี่ครับ โอ้โห ครับบางคนก็ส่งข้อมูลให้บอกโอ้โหเยี่ยมมากเลยนะเป็นสติกเกอร์เป็นรูปเลยนะครับ
ค่ะ เยี่ยมอ่ะ
นะครับ
<laughs> ค่ะ
หรืออย่างบางคนบอกว่าโอ้สมเรียกปุ๊บไม่ไปบอกไม่ทันส่งรถนี่ก็ต้องเจอแบบนี้แล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีความเห็นอีกความเห็นหนึ่งบอกว่าคนเราทุกคนก็ต้องทำงานและเงินนะครับก็ทำงานแล้วได้เงินน้อยไม่คุ้มไม่พอเลี้ยงชีพและครอบครัวใครจะทำครับอันนี้ก็ซอยนานาไม่รับคนไทยเลยส่วนใหญ่เขาส่งรถกันตอนเที่ยง4
ค่ะ
โมงเช้าและเย็น5 โมงเย็นนะครับ 6 โมงเช้าและ6
ค่ะ
โมงเย็นอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นที่หลากหลายกันเข้ามานะครับ
ใช่แล้วค่ะแต่ก็มีอีกส่วนหนึ่งนะคะบอกว่าแท็กซี่ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นแบบนี้ทุกคันไปแท็กซี่ดีๆก็มีค่ะรับไปส่งแถมแบบแท็กซี่ที่ออกตามข่าวต่างๆที่พบเจอสิ่งของไม่ว่าจะเป็นเงินโทรศัพท์มือถือก็ส่งคืนเจ้าของนี่ก็ถือว่าเป็นแท็กซี่ที่ดีที่แท็กซี่หลายๆคันควรจะเอาแบบอย่างนั่นเองค่ะคุณโอ๊ต
ใช่แล้วครับบางคนก็บอกว่าแถวสีลมนะครับอยากให้
ค่ะ
บังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังครับเพราะว่าถ้าบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังนะครับเราก็ไม่ต้องมาเจอปัญหาแล้วก็
ค่ะ
ในช่วงของที่จะมีการขึ้นราคาอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ อยู่ในช่วงของการตัดสินใจว่าสถานการณ์แท็กซี่ที่ไม่รับผู้โดยสารเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวจะมีการปรับราคาขึ้นหลังจากที่เขาไม่ได้ขึ้นมาหลายปีอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่ง
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในข้อพิจารณานะ
ใช่แล้วครับ
ซึ่งถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญมากเลยทีเดียวค่ะคุณโอ๊ต
ครับเอาละครับวันนี้ก็โลกคนเมืองในวันนี้นำมาฝากกันนะครับ
ค่ะ